กล่าวอัซตัฆฟิรุลลอฮ์ให้ติดปาก และเชื่อมั่นสุดหัวใจว่าอัลลอฮ์จะประทานให้ ช่วงใดที่อิสติฆฟารอย่างสม่ำเสมอด้วยหัวใจที่ตระหนักอย่างแท้จริงในความเล็กน้อยของตัวเอง และในความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ ริสกีจะเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ ความคับแคบจะคลี่คลาย งานที่ให้ทั้งคุณค่าและมูลค่าถูกนำมาเสนอให้ ดีลการค้าที่จดจ่อรอคอยลุล่วงอย่างรวดเร็ว อาหารที่นึกอยากทานถูกนำมายื่นให้โดยไม่คาดฝัน ก้าวลอก้าว ให้ถ้อยคำอิสติฆฟารติดริมฝีปากเราอยู่เสมอ ให้ความหมายของคำว่า อัซตัฆฟิรุลลอฮ์ ติดที่หัวใจเราเสมอ อินชาอัลลอฮ์